อุ้ยนี่มันบ่ออะไรเนี่ยตัวเขียวๆเต็มไปหมดเลย มองไกลๆอาจจะยังไม่รู้
มาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆเลย
สำหรับใครที่ติดตามผมอยู่แล้วนะ ก็ต้องรู้เลยว่าบ้านผมก็มีแต่เต่าอะ <laughs> เฉลยก็ได้น้องก็คือเต่านั่นเอง ในบ่อนี้ก็มีประมาณร้อยกว่าชีวิต มีหลากหลายสายพันธุ์ปะปนกันไป
ผมชอบออกมาเดินดูเต่าตอนกลางคืนมากเลยเพราะว่าน้องเขาจะมองไม่เห็นเรา
คราวนี้เราก็แอบสังเกตได้ไงว่าตอนกลางคืนเนี่ยน้องก็ทำอะไรกันบ้างบางตัวก็คือเกาะกันแล้วก็หลับแบบนี้เลยเห็นไหม
บ้าง คือเต่าบางตัวก็ชอบนอนหลับในน้ำนะ หรือบางตัวก็อาจจะขึ้นมานอนหลับบนบก
เรียกได้ว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยดูสิบางตัวก็ขึ้นไปนอนเลยเป็น introvert แบบนี้ไม่อยากอยู่กับเพื่อนอ่ะเราก็แอบหย่อนมาสุริเป็นมื้อดึกลงไปให้เด็กบ้างนิดหน่อย เวลาเห็นน้องดุกดิกดุกดิกผมก็จะรู้สึกหมั่นเคี้ยวนะต้องจับขึ้นมาเชยชมซะหน่อย มันอดใจไม่ไหวจริงๆทุกคนนี่แหละข้อเสียของการเลี้ยงเต่าก็คือเสียเวลามากไม่เป็นการเป็นงานมัวแต่จับเต่านั่งเล่นกับเต่าแป๊บเดียวก็คือหมดไปแล้วชั่วโมงนึงมันจะผลาญเวลาอะไรได้ดีขนาดนั้นตัวเขียวที่เราเห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าเต่าญี่ปุ่นนะแต่น้องไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะน้องมาจากอเมริกาแต่ถ้าพูดถึงเด็กเอเชียหน่อยแล้วก็ตัวนี้เลยเต่าจีนคอลายฟังจากชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นเด็กจีนหางนี่คือยาวเป็นเหล็กในเลย
นี่ ฟัง แต่ว่าตัวนี้หน้าตาน่ารักนะ ดูสิมีลายๆตรงหน้าด้วย
นอกจากเด็กอเมริกาและเด็กจีนแล้วบ่อเรายังมีเด็กอินเดียด้วยนะ <laughs> นี่มันบ่อเต่าหรือว่าโรงเรียนนานาชาติวะเนี่ย ตัวนี้เขาก็จะมี เอ เค เอ ชื่อเรียกเฉพาะประจำช่องนะ พวกแฟนคลับเขาก็จะชอบบูบี้น้องว่าน้องไข่อึ่งแต่ถามว่าเหมือนไหมเหมือนเหมือนมาก <laughs> แต่ถ้าพูดถึงลักษณะนิสัยแล้วชอบเจ้าตัวนี้สุดเพราะว่าเขาดูเชื่องสุดไม่ค่อยขี้อายเท่าไหร่ เด็กๆทั้งสามสายพันธุ์ที่อวดไปเมื่อกี้ก็คือเลี้ยงรวมกันได้เลยนะ น้องมีไลฟ์สไตล์การอยู่การกินที่เหมือนกันเป๊ะๆ ผมฝึกให้น้องๆกินอาหารเม็ดยี่ห้อมาสุริเป็นแล้วเรียบร้อย หรือถ้าใครอยากอัดโปรตีนเพิ่มก็เสริมเป็นเนื้อกุ้งขาวให้น้องได้
เต่าซ่ามหาประลัยสกรูด